สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายยุทธชาตินาห่อมตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนมัธยมวัดเบญจมาบพิตรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งครับ นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับก็เป็นข้าราชการครูตำแหน่งคุณครูนะครับ แล้วก็บรรจุตำแหน่งคุณครูผู้ช่วยเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ปัจจุบันเนี่ยครับปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาไทย ทั้งในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า แล้วก็มีระดับมัธยมศึกษาปีที่หก แล้วก็อีกอ่า ในระดับมัธยมศึกษาปีที่สองด้วยนะครับผม ก็ในด้านงานสนับสนุนการสอนก็จะทำงานในส่วนของการบริหารงานวิชาการนะครับ เป็นหัวหน้างานบริหารงานวิชาการ แล้วก็ ปัจจุบันก็สอนรวมทั้งหมด ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ในโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับ เป็น โรงเรียนขนาดที่เล็กๆ แต่ว่า ด้วยจำนวนนักเรียนนะครับ มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ มีจำนวนนักเรียนอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ คนครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบ ท่านนะครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในขนาดกลางนะครับ แต่ว่าที่ตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ตั้งเล็กๆนะครับ เป็นโรงเรียนชายล้วน สอนในตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ ในเรื่องของสภาพปัญหาแล้วก็แรงบันดาลใจที่ทำแผนการจัดการเรียนรู้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่า เรามีปัญหาในส่วนของการอ่านวรรณคดีวรรณกรรมนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยก็ว่าได้ในเรื่องของการอ่านวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ย เราจะเข้า เราเราจะเห็นได้ว่าเด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจค่อนข้าง ลำบาก เพราะว่าหนึ่งด้วยตัวของวรรณคดีวรรณกรรมมันเป็นมันมีการต้องแปลภาษา มีการใช้ภาษาที่สลับซับซ้อนมากมาย นะครับ มีคำศัพท์ยากที่เขาต้องทำความรู้ความเข้าใจกับคำศัพท์ตรงนั้น รวมไปถึง ความรู้สึกของตัวละคร ความรู้สึกของผู้เขียนเองนะครับ ซึ่งเขาต้องเข้าถึงอรรถรสตรงนั้นให้ได้นะครับ แรงบันดาลใจที่สำคัญของผมก็คือ ผมอยากให้ผู้เรียนของผมเนี่ย เขาเข้าถึงเข้าถึงอรรถรส เข้าถึงแก่นแท้ของตัวละคร เข้าถึงแก่นแท้ของวรรณคดีวรรณกรรมตัวนั้นๆ ถือว่าถ้าเด็กๆได้อ่าน แล้วก็เข้าใจรวมไปถึงการที่เขาเข้าไป ในตัวละครได้หรือเข้าไปอยู่ในตัวบทนั้นได้อะเขาจะมีความสุขมากๆนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ขึ้นมา จากสภาพปัญหาเนี่ยแหละครับ ก็เลย นำนะครับ ตัว Active Learning นะครับที่เป็นนวัตกรรมแบบโดยใช้นวัตกรรมแบบ สออนโมเดล ที่ ตัวกับผมเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะครับตัวตัว สออนโมเดล เนี่ยได้รับนะครับได้รับ รางวัลจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่ ใช้ได้ผล นะครับกับการอ่านจริงๆนะครับแล้วก็ตัว สออนโมเดล นะครับมีคำสำคัญอยู่สี่คำด้วยกันก็คือตัว S S แรกนะครับ S แรกก็คือ อ่า survey self survey ก็คือสำรวจความต้องการของตนเองผู้เรียนต้องสำรวจความต้องการความชอบของตนเองก่อนนะครับว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรในส่วนที่ ผมทำแผนการจัดการตรงนี้ขึ้นมาก็ในเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวละครผมก็จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เลือกตัวละครก่อนว่าเขาชอบตัวละครอะไรบ้าง ตัวละครที่เขาชอบ เอ่อชอบตัวไหนทำไมถึงชอบชอบเพราะอะไร นะฮะอาจจะมีการซ้ำกันก็ได้ไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าการเรียนรู้แตกต่างกันตัว A ตัวที่สองนะครับคือ Advanced ก็คือการใช้ การสืบค้นการศึกษาการสำรวจข้อมูลด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นการใช้ เอ ไอ เข้ามามีส่วนช่วยเหลือการใช้เทคโนโลยีนะครับที่เด็กๆเขาอาจจะรู้จักมากกว่าเราก็ได้นะครับมาปรับใช้กับ งานของเขามาปรับใช้กับการศึกษานะครับต่อมาตัว O นะครับมาจากคำว่า operation operation คือในส่วนของเด็กๆเขาได้พัฒนาทักษะการอ่านโดยการวิเคราะห์สังเคราะห์ นะครับวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์ตัวละครของเขาวิเคราะห์คุณค่าคุณงามความดีของตัวละครเป็นแบบไหนตัวละครที่เท่าที่อ่านมาเนี่ย เด็กๆลองวิเคราะห์ดูซิมีอะไรบ้างคุณครูก็จะให้โจทย์ไปนะครับแล้วก็เขาก็จะสังเคราะห์คุณค่าตัวนั้นออกมาด้วยนะครับผมและตัว N ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ narrative narrative ก็คือการที่ให้เด็กนักเรียนพอเขาสังเคราะห์วิเคราะห์ทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็นำมาเผยแพร่เอ่อเผยเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆนะครับก็มานำเสนอนะครับมานำเสนอที่ชั้นเรียนหน้าชั้นเรียนว่าเป็นอย่างไรบ้างได้อะไรมาบ้างนะครับตัวนี้แหละครับก็เป็นตัว สออนโมเดลซึ่งสออนโมเดลเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ เป็นการส่งเสริมการอ่านนะครับส่งเสริมการอ่านโดยให้เด็กเนี่ยได้ปฏิบัติจริงเป็นแบบ active learning อะครับผม นะฮะในระหว่างการจัดการเรียนการสอนนะครับ คุณครูอย่างเราเนี่ยเราต้องช่วยเหลือนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นโคชชิ่งในการเข้าหานักเรียนเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นเด็กๆก็จะนำงานเข้ามาปรึกษาอยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ยคุณครูครับจากที่ผมไปแปลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วศึกษาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผม อยากจะทราบว่าอะไรเป็นอย่างไรบ้างก็คือเรามีหน้าที่แนะนำนะครับแนะนำนะครับไม่ได้มีหน้าที่ไปแบบไปบอกเขาเลยแต่ว่าจะเป็นหน้าที่แนะนำนะฮะให้กับนักเรียนแล้วก็เขาก็จะมีส่วนแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนต่อเพื่อนเขาด้วยนะครับ นะฮะจากการที่ใช้แผนการจัดการเรียนรู้ตัวนี้นะครับจากการ ประเมินผล จะเห็นได้ว่าเนี่ยผู้เรียนมีความกระตือรือร้นนะครับในการที่จะ ใช้ที่จะเรียนที่จะเรียนรู้ที่จะศึกษาหาความรู้เขามีความกระตือรือร้นมากว่าเฮ้ยสมมุติว่าเขาเจอเพื่อนที่แบบ วิเพื่อนเริ่มทำแล้วเพื่อนเริ่มศึกษาเพื่อนเริ่มเอาหยิบตรงนั้นมาใส่ตรงนี้หยิบเอาตัววิจัยมาใส่ด้วยโอ้โหเป็นยังไงบ้างก็เริ่มที่จะแบบมีความแอคทีฟในตนเองนะครับโดยแล้วก็นักเรียนเนี่ยยังมีความรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนั้นๆเพิ่มมากขึ้นคุณครูชอบมากเลยที่นักเรียนแบบอินในเรื่องราวของตัวละครเขาไม่ได้มองว่านางมัทนาเป็นตัวละครนางเอกที่แสนหวานแหววแต่เขายังมองเห็นถึงถึงข้อดีข้อเสียของตัวละครนั้นอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเขาน่ะได้ลงมือทำเองเขาได้ลงเข้าไปศึกษาเองตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ นะครับ เด็กๆสามารถนำเอาความรู้คุณงามความดีหรือคุณค่าต่างๆน่ะมาปรับประยุกต์ใช้ กับความรักของเขาคือซึ่งเขาเป็นวัยรุ่นนะครับคุณครูก็จะมีการโยงให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ถึงด้านของความรักพิษของความรักอ่าอ่าความรักดีอย่างไรความรักเป็นแบบไหนในแง่มุมต่างๆนะครับถือว่านักเรียนเนี่ยตอบโจทย์ออกมาได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นภาพของการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้เราจะเห็นว่ามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่เพื่อนนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทั้งความสุขทั้งความรู้นะครับเพิ่ม ศักยภาพทางการอ่านให้กับผู้เรียนนะครับผมก็ในส่วนของแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพปัญหาทำไมถึงทำแผนการจัดการเรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ เท่าที่เล่ามาก็มีประมาณนี้ครับผมก็ผมขอจบการนำเสนอภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในครั้งนี้ครับสวัสดีครับ